หลังจากที่เราจับหมูป่ามาแล้ว เราก็มาดูกันนะครับว่าได้ skill อะไรมา เจ้าของสัตว์เลี้ยงจะได้ช่องกระเป๋าสะพายคูณ1นี่คือ skill ติดตัวของหมูป่า ถ้าอัพเลเวล2ก็จะได้สัตว์เลี้ยงจะ รักอาหารทุกอย่างที่ป้อนให้ อันนี้เราจะมาลองแบบ ไม่ใช้กระต่ายไม่ใช้ skill พิเศษของสัตว์เลี้ยงนะครับ เราก็จะมาขุดแร่ธรรมดา ได้80ทีละ80แล้วก็ มันก็บวกอีก430แล้วเราลองใช้ skill พิเศษของกระต่ายดูนะครับ ลองใช้ skill พิเศษของกระต่าย skill ตัวนี้ นี่ เจ้าของสัตว์เลี้ยงได้รับแร่เพิ่ม 5% เมื่อเก็บรวบรวมแร่ เราลองมาใช้กัน อยู่ไหนเอ่ย ยังไม่มาอีกที มาละ นี่นะครับ เราลองมาเก็บ เราจะได้หิน8ครั้งละ84เลยนะ บวก84แล้วเราก็จะได้บวกอีก452ถ้าเราตีแร่ธรรมดาเราจะได้430ก็ถือว่าเยอะนะ เยอะแล้วมันยังมีตัวอื่น ที่ใช้ skill ได้เหมือนกัน ถือว่าได้แร่เพิ่มเยอะกว่าคนอื่น ถ้าเราใช้ตัวนี้นะ ใช้เก็บเกี่ยวอย่างไม้ก็เหมือนกัน ไม้ผมจะใช้ เป็น ตัวนี้นะครับ ไก่นี่ เป็น skill ติดตัว skill ติดตัวคือได้ไม้เพิ่ม 8% เมื่อรวบรวม เราก็กดใช้ เราลองแบบไม่ได้ใช้สัตว์เลี้ยง ไม่ได้ใช้สัตว์เลี้ยง ก็จะ30 30ครั้งละ30บวก130ครั้งละ30บวกสุดท้าย130แล้วเราลองใช้ไก่ นี่ ใช้ไก่ตัวนี้ skill ติดตัวมัน บวก33นะครับ บวก141ก็ถือว่าได้เยอะนะ ได้เยอะแล้วได้ไวกว่าคนอื่น แต่ถ้าจะให้ไวกว่านี้ก็ไป raid บ้านคนอื่น raid บ้านคนอื่นน่าจะได้ไวกว่านี้ <laughs> แต่มันก็ยังดีกว่าไม่ใช้เลย มันเป็นสกิลติดตัวของสัตว์เลี้ยงที่ได้มา แล้วก็ เวลาไปตีไปฆ่า ไปจับสัตว์เลี้ยงแล้วก็ ดูสกิลที่มันดีๆหน่อยก็ดี